ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ วันนี้กระผมก็เป็นแนวทาง วันชัยสิบหน่วยสิบหน่วยสองเถียวจับคู่นะ สองเถียวจับคู่ ก็แบ่งปัน เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า สองศูนย์สองห้า เจ็ดสองศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสองศูนย์สองห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า แบ่งปันหกชุดเป็นแนวทาง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ สามตัวบน หนึ่งหกศูนย์ สามหกศูนย์ สี่หกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นะ เดี๋ยวท่าน หลักร้อยดับเด่น หลักสิบดับเด่น และก็หลักหน่วยดับเด่นนะ ก็แบ่งปัน หกชุด แบ่งปันห้าชุดนะ ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้เน้นล่างเด่นสิบ หน่วย แบ่งปันหลักสิบสี่หลักหน่วยหนึ่งเจ็ดเก้าเด่นสอง จับคู่สี่หนึ่ง สี่เจ็ดสี่เก้า สองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าการสี่สอง ก็ขอบคุณ ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยรัชนก สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า เบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง สี่หนึ่งแล้วก็ห้าขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ เบ่งปันคู่ซองตัวล่าง อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองหนึ่งสองเจ็ดสองเก้า สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้านะ แบ่งปันเก้าชุดนะแบ่งปันเก้าชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางโจโจ้โจโจ้ โจโจ้สั่ง แบ่งปัน แนวทางบนเนาะ แปดตัวเดียว เจ็ดแปดสามแปดล่างศูนย์ แล้วก็คู่ศูนย์แปดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดแปดแปดศูนย์สี่นะ โจโจ้ก็แบ่งปันให้พิจารณา อีก หนึ่งแนวทางด้วยไปต่อกันใบนี้ ชายกูร แบ่งปันแนวทางหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน สองสูตรชูนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชูนเจ็ดสองศูนย์เก้า หลักหน่วย เจ็ดสองศูนย์เก้า หลักสิบสามห้าหกนะ จับคู่นะท่านจับคู่สามเจ็ด สามสอง สามศูนย์ สามเก้า ห้าสองห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้าเนาะ หกเจ็ด หก สองหก หกศูนย์แล้วก็หกเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่ล่าง แบ่งปันสามเก้า ห้าเก้าหกเก้า สามเก้าห้าเก้าหกเก้า สาม อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามเก้าห้าเก้าหกเก้า ห้าสูตรนะท่านห้าสูตรชูน ห้าสูตรชูนเก้า และก็ตัววิ่งเก้าสาม เก้าสามห้าหกนะ ก็จับคู่กับเก้าให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันเดี๋ยวท่านหลักร้อยนะ แบ่งปันเก้า ศูนย์สี่สองเจ็ด เก้าศูนย์สี่สองเจ็ดนะท่านหลักสิบนะท่าน หลักสิบหลักสิบบนนะ เก้าศูนย์สี่สองเจ็ดห้าตัวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์สี่สองเจ็ด แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางหลัก หลักร้อยนะ แบ่งปันห้าหก เจ็ดศูนย์สองห้าหกเจ็ดศูนย์สองนะ แบ่งปันห้าตัว แนวทางขวนนะท่านขวนตามหัน ขวมตามหัน แบ่งปันหลักร้อยห้าหก เจ็ดศูนย์สองนะขอบคุณมาก ต่อไปครับผมเราไปชมหลักหน่วยกันบ้าง หลักหน่วยนะก็ แบ่งปันเก้า หนึ่งสามเจ็ดแปดนะเก้าหนึ่งสามเจ็ดแปด แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง เก้าหนึ่งสามเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันทาน เด่นศูนย์ สองห้าหนึ่ง สองแปดเก้า สองศูนย์เก้า และก็แนวทางสองตัวบนล่างห้าหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์เก้า ห้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้านะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่เดียวหนึ่งสองนะ หนึ่งกับสองเน้นสองสองเจ็ดสองห้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกเจ็ดสองห้านะ ก็ขอบคุณมากครับผม ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้สิงห์นะ เบ่งปันแนวทางครบบน เบ่งปันแนวทางครบบน ศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดเก้า ศูนย์สองสาม สี่หกเจ็ดเก้านะ เจ็ดตัวจับคู่สี่หก สี่สองสี่เจ็ดสามสี่สองหกเจ็ดหก เจ็ดสองสามสองสามเจ็ดนะ ก็ขอบคุณจริงๆไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ออกคมเอ็กคม โครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกหนึ่งหกสองหกสี่หกเจ็ดหกเก้า เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์หกนะ คมนะคมเจ้าของแนวทาง ที่เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้สองตัวล่าง ท่านนี้ก็เบ่งปันหนึ่งสองนะ เบ่งปันหนึ่งสองให้พิจารณา แนวทางสองตัวล่างนะขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ สองตัวผ่านตัวนะอดีตเนาะ ใบนี้ครับผม Charinya เบ่งปานห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด วิ่งห้ากับเก้า วิ่งห้ากับเก้านะท่านผู้ชมเป็ดชุดนะ แบ่งปันเป็ดชุดนะให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้คม แนวทางสรุป สรุป เด่นเต็มแล้วก็เด่นเต็ม แล้วก็เต็มรอง เต็มสามตัว เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มห้ารอง เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด เต็มสองตัวบนเต็มสี่เต็มห้ารอง เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามนะ เต็มสี่ห้าหกนะ เด่นเต็มสองตัวบนสี่ห้าหกรองหนึ่งสองสาม เด่นเต็มล่าง ห้า หกเจ็ดรองสี่เก้าแปดนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล คมนะท่านคมเจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม